สวัสดีค่ะ
ครับ
ช่องมีตังค์กับปู่ถิต
โอทิศ
Channel
Channel
นะคะ วันนี้นะคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรเว้ยนี่แหละนี่
เราก็จะมาทำแกงคั่วหมูสามชั้นหน่อตงใส่สะตอกันนะคะเพื่อนๆดูกันเลยค่ะ
น่ากินไหมคะน่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะไปดูกันเลยค่ะ
กินเลยค่ะ
ตั้งกระทะ
ค่ะ เรามาตั้งกระทะ
แล้วก็ ใส่กะทิค่ะ
ใส่กะทิ
กะทิเอาหยิบเลยค่ะ
ไม่ตังดี
อันนี้ก็
ต้องใส่กะทิ
เอาเทเลยค่ะ
ใส่ลงไป
ระวังล้มนะคะ เราต้องระวังนะทุกคน มันกระเด็นนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เครื่องแกงนะคะ
เครื่อง คั่วใส่ลงไปเลย เทลงไปเลย เทไปเลยปึ๊บ ปึ๊บทำไหม
โอเค เม็ดแล้วเม็ดเลย ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เคยนะคะเพื่อนๆเอามา
เราจะเสริมเค ยเอาเทไปเลยเอาไปเลย เทไปเลยครับอุ้ยอย่าวิ่งล็อกเทไปเลย เทไปเลยเทคุบเดียวเทไปเลย ไปไหน
อ่า
ไม่ได้เอาจะปกวน
อ้าวกลัวนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะเพื่อนๆใส่น้ำปลาลงไปค่ะ
น้ำปลา ลงไป ใส่ไปเลย มัดไปเลย ตั้งไว้
ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ นี่ค่ะ
ใส่ไปเลย ไปเราจะใช้ผง
ต่อไป ผงชูรสนะคะทุกคน ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะต่อไปแล้วก็กวนเลยนะคะทุกคน
เอากวนเลยครับกวนเลย กวนเลยขอให้มันกวนเลย
เอามันในมันกวนหนึ่งไปแล้ว
กวนเลยอ่ะ
เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆต่อไปเราก็จะใส่หมูไปเลยค่ะโอ้ หมูสามชั้นนะคะทุกคนใส่หมูสามชั้นลงไปเลย น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน
ใส่เลย
โอ้ เปียกหมดแล้ว
เอา
น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ หมูใกล้จะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆต่อไปเราจะใส่หน่อตงกันเลยค่ะใส่เลย
ใส่เลยครับ
หมุนน้ำเมื่อกี้น้ำย้อยนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่สตอค่ะ ใส่สตอนะคะ
เลย เดียว
น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆต่อไปเราจะใส่รีปลีนะคะแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หอมด้วย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆน่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ
น่า
โอ้ว้าวน่ากินไหมโบ
น่าอร่อยลูก
น่าอร่อยแล้วแหละ เริ่มกินเลยค่ะทุกคน เยี่ยม
อร่อยลูก
อร่อย ไปเลยทุก
กินเลยลูกกินเลยบุ๊บ อะไรเก่งมาก
ทำอะไรได้กัน
มัน อร่อยไหมลูก
เรื่อยไม่ได้
อร่อย
อร่อยจัง
จัง
มากินเลย
เลยครับ
โอ้ ตักยากจัง ตักไม่ได้ โอ้ตักอันโอ้ โอเค
เดี๋ยวบวม ปูรอดไหม
ถ้าปูกินแล้วนะ
ช่วยไปเลย รสชาติร้อยไหมด้วยนี่
ร้อย
ถึงเครื่องไม่ถึง
ถึง
ถึงอย่างแรกเลยไม่เครื่องหอมหอมเป็นมะกรูด
มันด้วย
มันด้วยมันมะพร้าวก็ถึง
เผ็ด
เผ็ดมัน เข้มข้นมันนี้เอาแล้วปึ๊บอีเลยปึ๊บ
แกงคั่ว หมูสามชั้นหน่อตงใส่สะตอร่อยๆค่ะเพื่อน
รสกับเพื่อนเนี่ย ร้อยจริงกันมือมันจะร้อยหกมาร้อยแบบนี้ละร้อยเร่งนี่
ร่อยมากค่ะ
จริง เลยลูกปลากระปูกินเลยอย่างนักเลย โอ้กระปู
อร่อยเลย เผ็ดจังวู้
ไม่เป็นลูกเครื่องกันถึงแต่แบบนี้กิน
ป
ผู้ชม
ปกินมันเผ็ดแต่น้องกินเผ็ด
เออผู้มาหวาน
เพื่อนเพื่อนลองไปทำกันนะคะทุกคน โดยเผ็ดมัน
มัน ถึงเครื่อง
ถึงเครื่องมากเลยค่ะเพื่อนๆลองไปกินกันด้วยนะคะลองไปทำดูนะคะเพื่อน
หน่อตุ้งอร่อย
ร่อยมากถึงเครื่อง ถึงไรเต็มเม็ดเลย
ทุกอย่าง
ร่อยทุกอย่างร่อยมาก
ข้าวปุ้ยฮึบ
อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด แชร์ให้น้องมีตังกับโปรตีนด้วยนะคะ
บ๊ายบาย อิ่มเลย
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.